ประโยชน์ของการแผ่เมตตา ที่พระพุทธเจ้า กล่าวไว้ มีสิบเอ็ดประการได้แก่ ทำให้หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย เป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลาย เช่น ผีเปรต อสุรกาย วิญญาณต่างๆ เทวดาทั้งหลายย่อมคุ้มครอง แคล้วคลาดจากภยันอันตราย จิตก็เป็นสมาธิได้ง่าย สีหน้าย่อมผ่องใส เมื่อจะตายใจก็สงบ สู่สุคติภูมิ ถ้ายังไม่บรรลุคุณธรรมพิเศษที่สูงกว่า ย่อมเข้าถึงชั้นพรหม พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่เมตตาให้ตัวเอง มีเวลามองตัวเองบ้าง อย่ามองคนอื่นอยู่ร่ำไป จนลืมมองตัวเองว่าทุกวัน ทำดีพอแล้วหรือยัง ขอให้ทุกคนมีความสุขและเผื่อแผ่ ให้คนรอบข้าง ของเราด้วย จะได้อานิสงส์อย่างแรง ส่งผลบุญให้ทั้งภพนี้และภพหน้าตลอดไป บทแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด